ผลาญ บทที่59ขณะที่ข่าวนี้มาถึง เจียงหร่วนกำลังกินขนมเบื้องไส้บัวอยู่ในห้อง ร่างของเจียงซิ่นจือเปียกปอนไปด้วยน้ำฝน เมื่อกลับมาถึงจวนก็รีบผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า จากนั้นก็มานั่งยิ้มอยู่ตรงหน้าเจียงหร่วน ทั้งที่ผมยังเปียกชื้น
เรื่องนี้จัดการเรียบร้อยแล้ว ประชาชนทุกคนในหมู่บ้านอพยพขึ้นสู่เนินเขาฝั่งบูรพาได้ทันเวลาพอดี ตรงนั้นเป็นที่สูงย่อมไม่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย
เจียงหร่วนพยักหน้ารับ เห็นดวงตาของเจียงซิ่นจือฉายแววสงสัยเล็กน้อย ก็เอ่ยถามว่า มีเรื่องใดผิดปกติหรือเจ้าคะ เจียงซิ่นจือไม่ปิดบังนาง
คืนวาน ตอนที่ข้ากับกลุ่มคนตระกูลเจ้าออกไปปฏิบัติภารกิจลับ อยู่ๆท่านแม่ทัพกวนก็มาสมทบ เขาไม่เพียงมีซักถามข้าเรื่องลักลอบใช้กำลังทหารเพื่อการส่วนตัว แต่ยังส่งคนอีกกลุ่มมาเป็นกำลังหนุนข้าด้วย
ท่านแม่ทัพกวนช่วยเหลือพี่จะต้องมีเหตุผล หากเขามิได้เอ่ยปากซักไซ้พี่ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจ นางชะงักไปชั่วครู่แล้วกล่าวต่อ พี่ชายใหญ่ ตอนนี้ข้ารบกวนท่านหาคนที่ไว้ใจได้สักกลุ่มหนึ่ง ให้พวกเขาช่วยปล่อยข่าวนี้ไปยังบรรดาหมู่บ้าน ร้านตลาดในเมืองหลวง จากนั้นนางก็ยื่นกระดาษในมือส่งให้ เจียงซิ่นจือรับกระดาษแผ่นนั้นไป พอได้อ่านก็ตกตะลึง พลางถามด้วยความสงสัย
อารวน ตระกูลหลี่มีความแค้นใดกับเจ้ากันแน่
เจียงหร่วนเอ่ยตอบเสียงเรียบ หลี่หยางคิดจะลวนลามข้า ข้าจึงเฉือนแท่งหยกของเขาทิ้ง ตระกูลหลี่จึงแค้นข้าเข้ากระดูกดำ หากว่าคนตระกูลนี้ยังอยู่ ข้าคงต้องอยู่อย่างหวาดระแวง หากพวกมันไม่ตาย ข้าก็ต้องมอดม้วย ดังนั้นถ้ายังไม่สามารถจัดการกับคนตระกูลหลี่ได้ ข้าเองก็ยากที่จะสงบใจ เจียงซิ่นจือได้ฟังแล้วก็ให้กรุ่นโกรธนัก
รังแกกันเกินไปแล้ว
เขาหยิบกระดาษแผ่นนั้นสอดเก็บไว้ในอกเสื้อ
เรื่องนี้ให้ข้าจัดการเอง
ตำหนักองค์ชายแปด เซวียนหลีในยามนี้กำลังบ้าคลั่ง เขาขว้างกาน้ำชาดินเผาลายเก้ามังกรงดงามลงบนพื้นอย่างแรงจนแตกกระจาย รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นบนใบหน้าปาสนาการไปสิ้น ตอนนี้ที่ปรากฏอยู่มีเพียงความโกรธเกรี้ยวอย่างเดียวเท่านั้น
นี่มันเรื่องบ้าใดกัน
เขาใช้หนังสือรายงานในมือฟาดลงไปยังศีรษะของมู่เหลียว ซึ่งยืนอยู่ใกล้กับตัวมากที่สุด หลายวันมานี้เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับเรื่องของเขื่อนกักเก็บน้ำ เดิมทีคิดว่าทุกอย่างคงราบรื่น แต่ตอนนี้เหตุการณ์กลับตาลปัตร คุณความดีที่เขาหมายมั่นคาดหวังไว้ต้องสูญสลายไปสิ้น เซียนหลีโกรธจนยากจะระงับ
เรียกหลี่อานมาหาข้าเดี๋ยวนี้
เมื่อสั่งจบก็ราวกับคิดอีกเรื่องได้
ให้ทหารไปคุมตัวหลวงจีนเท่านั้นเข้ามาที่นี่ด้วย
วันนี้แต่ละคนล้วนลนลานวิ่งกันให้ขวักไขว่วุ่นวายด้วยความหวาดกลัวและตื่นตระหนก พร้อมกับเสียงซุบซิบนินทาที่เริ่มดังขึ้นทุกขณะ องค์ชายแปดที่เดิมทีสง่างามเฉลียวฉลาด มีความดีความชอบต่อเหล่าราษฎร ฉับพลันกลายมาเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ทำร้ายชีวิตปวงประชานับพัน เป็นผู้ไร้ความสามารถไม่รับฟังคำกล่าวเตือนของภิกษุผู้สูงส่ง คันเขื่อนปัวชางพังทลายลงทุกด้าน บ้านเรือน ตลอดเส้นทางผ่านของกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก จมหายกลายเป็นเมืองบาดาล หากมิใช่เพราะค่ำคืนก่อนหน้า เจ้าอี้แห่งจวนแม่ทัพเจ้า และกวนเหลียงฮั่นที่เพิ่งเคลื่อนทัพกลับเมืองหลวง ได้นำกำลังทหารมาช่วยกันอพยพราษฎรออกจากพื้นที่ ก็ไม่รู้ว่าชาวประชาผู้บริสุทธิ์จะต้องสังเวยชีวิตให้สายน้ำมากมายเพียงใด ทหารตระกูลเจ้ากับกองทหารของแม่ทัพกวนกลายเป็นที่รักใคร่และยกย่องของผู้คนในเมืองหลวงขึ้นมาทันที ส่วนคำทำนายเรื่องพิบัติภัยของไต้ซือจื้อเจี๋ยที่กล่าวเตือนว่าเขื่อนปัวชางกำลังจะพังคลืนลงมา ก็กลายเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ไปในชั่วข้ามคืน ข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปทั่วทุกตรอกซอกซอย ซอกซอนเข้าสู่ตระกูลของพวกผู้ดีสูงศักดิ์ ชอนไชไปเข้าหูของเหล่าขุนนาง ก่อนจะลอยตามสายลมบนฟากฟ้า แทรกซึมผ่านอากาศแห่งแคว้นต้าจิน สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ในราชสำนักต้าจิน กลุ่มผู้สนับสนุนองค์ชายห้าต่างก็พากันใช้โอกาสนี้วิพากษ์วิจารณ์การกระทำขององค์ชายแปดอย่างดุเดือด ขุนนางใหญ่ฝ่ายถวายฎีกาเองก็ตำหนิองค์ชายเซียนหลีต่อหน้าพระพักตร์อย่างไม่ไว้หน้า เรื่องราวเหล่านี้ดูท่าว่ายากที่จะสงบลงได้ แต่เรื่องเลวร้ายนั้นมิได้หยุดลงเพียงเท่านี้ ด้วยยามนี้ในเมืองหลวงมีข่าวลือใหม่ที่แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วว่าคันเขื่อนกั้นน้ำนั้นเป็นฝีมือการก่อสร้างของผู้ใต้บังคับบัญชาของอมาตย์หลี่ต้ง ซึ่งลูกน้องของอมาตย์หลี่ยักยอกเงินสร้างเขื่อนไปไม่น้อย ทรัพย์สินจำนวนมากถูกเก็บไว้ในจวนอมาตย์หลี่อาน คุณชายรองตระกูลอมาตย์หลี่ เกรงว่าเรื่องนี้จะถูกเปิดเผยเข้า จึงทำทุกวิถีทางเพื่อปกปิดความผิด จนถึงขั้นไม่ใส่ใจชีวิตของราษฎรที่อาศัยอยู่ในเส้นทางน้ำหลากนับพันชีวิต องค์ชายแปดเป็นสหายใกล้ชิดของหลี่อาน จึงถูกเขาชักจูงให้หลงเชื่อ เท่ากับว่าองค์ชายแปดมีส่วนรู้เห็นไปด้วย ข่าวนี้สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งแผ่นดิน ฮ่องเต้กริ้วยิ่งนัก จึงสั่งลงอาญาจวนอมาตย์หลี่ในข้อหาคดโกงไม่เกรงอาญาแผ่นดิน จนทำให้เขื่อนแตก มีโทษทัณฑ์สถานหนัก และสั่งให้นำตัวคนทั้งตระกูลไปคุมขังในเรือนจำเพื่อรอการไต่สวน หลี่อานกำลังหารือกับองค์ชายแปดอยู่ในตำหนัก เซียหลีเองก็เกรี้ยวกราดหัวฟัดหัวเหวี่ยง
คำพูดพล่อยๆของหลวงจีนผู้นั้นเหตุใดจึงเป็นจริงขึ้นมาได้
หลี่อานเองก็เต็มไปด้วยความสงสัย
พวกมันจะต้องมีไม้ตายเอาไว้เล่นงานเราแน่ เรื่องนี้หนีไม่พ้นเป็นคนตระกูลเจ้าที่อยู่เบื้องหลัง เมื่อคืนวานที่ผ่านมา ทหารที่เฝ้าเขื่อนล้วนหายตัวไปทั้งหมด คาดว่าพวกเขาจะต้องถูกคนตระกูลเจ้ากับกวนเหลียงฮั่นลงมือปิดชีพเป็นแน่ ทหารพวกนี้อย่างไรก็เป็นคนของกองทัพ จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยโดยไม่ทิ้งข่าวคราวได้อย่างไร ทิ้งเบาะแสไว้แล้วจะมีประโยชน์อันใด
เซียนหลีตวาด
ยังไงข้าก็ไม่อาจนำเรื่องนี้เป่าประกาศออกไปได้แต่หุบปากเป็นใบ้อยู่เช่นนี้
เขากำหมัดแน่น
ตระกูลเจ้าบังอาจกล้าเลือกข้างองค์ชายห้าอย่างนั้นหรือ องค์ชายกระหม่อมคิดว่าเรื่องนี้มีพิรุธนักอาจมิใช่ฝีมือขององค์ชายห้า
หลี่อานกล่าว เซียนหลีมองเขาอย่างดุดัน
หลี่อานข้าเองก็เชื่อใจเจ้ามาหลายต่อหลายครั้งทว่าหนนี้กลับพินาศย่อยยับ ขอองค์ชายได้โปรดลงอาญากระหม่อมเถิดพะยะค่ะ
หลี่อานคุกเข่าขอรับโทษ
ช่างเถิด
เซียนหลีโบกมือปัด
เรื่องนี้เสด็จพ่อจะต้องกริ้วหนักเป็นแน่ ตัวข้าเองก็ทำได้เพียงเข้าไปขอรับพระราชทานอภัยโทษ นอกจากนั้นแล้วก็ไร้ซึ่งทางเลือกอื่น
ขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ก็มีองครักษ์คนหนึ่งรีบร้อนวิ่งเข้ามา เมื่อเห็นเซวียนหลีก็ลงไปคุกเข่าแล้วกล่าวรายงาน
องค์ชายเกิดเรื่องขึ้นแล้วพะยะค่ะ
เซวียนหลีขมวดคิ้วแน่น
ยังมีเรื่องใดอีกเล่า
องครักษ์ผู้นั้นเหลือบมองหลี่อานแวบหนึ่ง เซวียนหลีเห็นดังนั้นก็เอ่ยสำทับ
พูดมา ฝ่าบาททรงลงพระอาญาสั่งให้จับคนตระกูลอมาตย์หลี่ทั้งหมดส่งเข้าคุกหลวงเพื่อรอการไต่สวนพะยะค่ะ เจ้าว่าอย่างไรนะ
หลี่อานพลันยืนขึ้น องครักษ์ผู้นั้นทวนเรื่องราวที่เล่าไปแล้วซ้ำอีกหนึ่งครั้ง เซวียนหลีขมวดคิ้วแน่น เรื่องนี้ดูจะเป็นโชคร้ายของจวนอมาตย์หลี่ แต่ก็เกี่ยวพันกับตำแหน่งองค์ชายแปดอย่างยากจะแยก เวลานี้แม้ฮ่องเต้จะยังไม่เรียกเขาไปต่อว่า แต่ก็คงรู้สึกไม่พอใจเขาอยู่ไม่น้อย หลี่อานพลันเกิดลางสังหรณ์ในทางร้ายขึ้นทันที ตระกูลอมาตย์หลี่ลงรากฐานในเมืองหลวงมานานปี พวกเขาเป็นคนเช่นไร มีหรือฝ่าบาทจะไม่ทราบ แต่พระองค์กลับแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ เพราะต้องการถ่วงดุลอำนาจภายในราชสำนัก แต่บัดนี้ฮ่องเต้กลับจับคนตระกูลหลี่เข้าคุกหลวง ก็หมายความได้เพียงอย่างเดียว ฝ่าบาทตั้งใจที่จะกำจัดตระกูลของเขาให้สิ้นซากในคราวเดียว โดยไม่มีความลังเลใดๆอีก แล้วพวกเขาจะทำอย่างไรดี เซียนหลีขมวดคิ้วมุ่น
เรื่องนี้ยังไม่ทันได้ไต่สวน เสด็จพ่อก็ทรงปักใจเชื่อแล้วหรือ ข่าวลือจากภายนอกนั้นรุนแรงนักพะยะค่ะ
องครักษ์กล่าวอย่างระมัดระวัง
คนที่ฝ่าบาทส่งไปค้นจวนอมาตย์หลี่พบทรัพย์สินเงินทองของมีค่าจำนวนมากจริงตามข่าวลือพะยะค่ะ
หลี่อานตะลึงงันอยู่เช่นนั้น ไม่ขยับเขยื้อน เพชรนิลจินดาที่ค้นพบในจวนอำมาตย์ส่วนใหญ่มิใช่มาจากการยักยอกเงินสร้างเขื่อน ทว่าสถานการณ์ตรงหน้าในยามนี้ ย่อมทำให้ผู้คนเชื่อมโยงสมบัติเหล่านั้นเข้ากับเรื่องการสร้างเขื่อนอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ทั้งก่อนหน้านี้เซียนหลีเองก็รายงานต่อหน้าพระพักตร์ว่าคลังหลวงว่างเปล่า จำต้องหาวิธีให้เหล่าขุนนางใหญ่ร่วมกันสละทรัพย์สิน ด้วยคิดจะใช้สถานการณ์นั้นทำลายตระกูลเจ้า แต่พวกนั้นกลับตั้งโรงทานแจกข้าวต้มตัดหน้าทำให้รอดพ้นวิกฤตไปได้ แล้วบัดนี้ในจวนอำมาตย์หลี่กลับพบเงินทองของมีค่ามากมายเก็บซ่อนไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นราวกับว่าเป็นการตระเตรียมอาหารยื่นจนถึงพระโอษฐ์ฮ่องเต้ สิ่งที่ฝ่าบาทต้องทำก็แค่กลืนเท่านั้น หากจวนอำมาตย์หลี่ล่มสลาย กำลังขององค์ชายแปดก็ย่อมต้องถูกลดทอน ดูท่าผู้ที่ได้ผลประโยชน์สูงสุดก็คือองค์ชายห้ารวมถึงตระกูลเจ้าก็คงปันส่วนไปด้วยไม่น้อย ตระกูลแม่ทัพเจ้าที่ไม่เคยออกมาแข่งแย่งชิงดีกับผู้ใด ทำไมจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงไปได้ถึงเพียงนี้ เมื่อคืนวานกำลังทหารฝีมือดีนับร้อยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จะต้องเป็นฝีมือของคนตระกูลเจ้าอย่างแน่นอน แล้วเหตุใดพวกนั้นจึงเปลี่ยนเป็นฝ่ายลงมือได้อย่างเหี้ยมโหดและรวดเร็วเช่นนี้ ยังมีกวนเหลียงฮั่น ทำไมเขาจึงเข้าร่วมกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย ในหัวหลี่อานตอนนี้กำลังผูกโยงเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน ตระกูลแม่ทัพเจ้า กวนเหลียงฮั่น ฉับพลันในสมองของเขาก็ปรากฏใบหน้าของคนผู้หนึ่งผุดขึ้นมา เจียงซิ่นจือ ตระกูลแม่ทัพเจ้าคือญาติข้างมารดาของเจียงซิ่นจือ และเจียงซิ่นจือก็คือรองแม่ทัพของกวนเหลียงฮั่น ในใจชายหนุ่มพลันบังเกิดมโนภาพรอยยิ้มหวานหยดย้อยของดารุณีน้อย ผู้เป็นน้องสาวของเจียงซิ่นจือ สีหน้าท่าทางที่ดูเหมือนกับเฉยชา แต่แฝงรอยยิ้มลึกลับ ดูแล้วน่าคลางแคลงใจเป็นที่สุด ปฏิบัติการของจวนแม่ทัพเจ้านั้นน่าประหลาดใจนัก จากนิสัยเรียบง่าย สงบเสงี่ยมเปี่ยมเมตตา แปรเปลี่ยนมาเป็นกลุ่มคนที่โหดเหี้ยมอำมหิต และเหตุใดแม่ทัพกวนต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นไปได้หรือไม่ ว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับเจียงรวน ขณะที่เขาหมายมั่นจะเอาหน้าสร้างผลงานจากปัญหาอุทกภัย กลายเป็นว่าไม่ได้ระวังหลัง ตระกูลหลี่จึงถูกเล่นงานจนยับเยิน แผนเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อล่อเสือออกจากถ้ำช่างล้ำลึกเหลือเกิน หลี่อานนิ่งงันอยู่กับที่ รู้สึกว่าในอกมีลมปราณอัดแน่น ยากจะทานไหว แล้วก็กระอักโลหิตออกมาทันที
คุณชายหลี่
เหล่าองครักษ์ต่างพากันตื่นตะลึง เซียนหลีเองก็มองดูเขาอย่างตกใจ หลี่อานผู้นี้จิตใจอาฆาตแค้นรุนแรงมากด้วยเล่ห์เหลี่ยม สติปัญญาลึกล้ำ มีหรือที่จะทนรับสภาพความพ่ายแพ้เช่นนี้ได้ เซียนหลีขมวดคิ้วแน่น
เจ้าพักก่อนเถิด องค์ชาย กระหม่อมยังมีเรื่องที่จะต้องทำ
หลี่อานพลันประสานมือคารวะ
หลี่อานขอลา
กล่าวจบก็ใช้วิชาตัวเบา กระโจนออกทางหน้าต่าง หายลับไปอย่างไร้ร่องรอย
องค์ชายจะต้องส่งคนตามเขาไปหรือไม่พะยะค่ะ
องครักษ์ข้างกายเอ่ยถาม เซียนหลีโบกมือปฏิเสธ
ไม่จำเป็น หลี่อานฉลาดหลักแหลม จะต้องไม่ทำเรื่องโง่ๆแน่ ส่วนหลวงจีนเฒ่าผู้นั้น เจ้านำตัวมันไปไว้ที่ใด
เซียนหลีเอ่ยเร่งด้วยจิตใจอันว้าวุ่น ยังไม่ทันได้คำตอบ องครักษ์อีกคนหนึ่งพลันวิ่งเข้ามารายงานอย่างร้อนรน
แย่แล้วองค์ชาย หลวงจีนผู้นั้นถูกชิงตัวไปแล้วพะยะค่ะ
ณ จวนตระกูลกวน กวนเหลียงฮั่นเดินวนไปมาอยู่ที่เดิมหลายรอบ พลางมองดูเซียวเสาอย่างครุ่นคิด ในที่สุดก็ยากจะระงับความสงสัยได้ จึงเอ่ยปากถาม
ศิษย์น้องสาม ข้าใกล้จะหมดความอดทนเต็มที เหตุใดไม่ให้ข้าถามเจียงซิ่นจือไปเสียตั้งแต่เมื่อวานนี้เล่า มันบังอาจขโมยตาทหารของข้ายังมีอีกนะ ทำไมเมื่อวานเจ้าถึงได้เข้ามาจัดการเรื่องอพยพผู้คนด้วยตนเอง ไม่กลัวเซียนหลีจะจำได้ว่าเป็นหน่วยองครักษ์จิ่งอีเว่ยของเจ้าหรืออย่างไร ถึงจำได้เขาก็ไม่กล้าเอ่ยปาก
เซียวเสานั่งลงตรงหน้าโต๊ะหนังสือ
พี่ลองตรองดูให้กระจ่างเถิด เวลานี้มีคนกำลังคิดจะจัดการตระกูลหลี่ เล่นงานจวนอมาตย์หลี่หรือ
กัวเหลียงฮั่นพลันระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่น
จวนอมาตย์ถูกปิดไปแล้ว แต่เฒ่าเจ้าเล่ห์หลี่ต้งนั่น ข้าเองก็เห็นว่ามันขัดหูขัดตามานานแล้ว ที่เจ้าพูดว่ามีคนคิดที่จะจัดการตระกูลหลี่คือใครกัน หรือว่าจะเป็นเจียงซิ่นจือ เจียงซิ่นจือไม่รู้เรื่องราวแต่อย่างใด ถามเขาไปก็ไร้ประโยชน์
เซียวเสายิ้มเจ้าเล่ห์
นี่ก็ไม่พูด นั่นก็ไม่บอก เจ้าทำข้าสงสัย จนอกแทบจะระเบิดอยู่แล้ว
กวนเหลียงฮั่นตอบว่า
แล้วเหตุใดตระกูลเจ้าจึงได้เข้าร่วมด้วย ยังมีอีก หลวงจีนที่อยู่ห้องข้างๆก็อีกคน เหตุใดจึงมีความสามารถในการทำนายได้แม่นยำเหลือเกิน จับตาจื้อเจี๋ยเอาไว้ ให้ทหารคุ้มกันให้แน่นหนา คอยดูแลเขาให้ดี
เซียวเสากล่าวเตือน
เซียนหลีจะต้องตามหาร่องรอยของเขาทั่วทุกสารทิศ อาจถึงขั้นลงมือสังหารคน ข้ารู้แล้ว
กวนเหลียงฮั่นเอ่ยแทรก
ศัตรูของเซียนหลีก็คือสหายของข้า หลวงจีนผู้นี้ช่างน่าสนใจ คำทำนายเพียงประโยคเดียวก็เขี่ยความดีความชอบขององค์ชายแปดให้ปลิวหายไปได้ ถือว่าเป็นการสร้างปัญหาให้แก่เซียนหลีไม่น้อย ข้าจะต้องปกป้องเขาอยู่แล้ว
เซียวเสาพยักหน้ารับ
ขอบคุณศิษย์พี่รอง เกรงใจทำไมกัน
กวนเหลียงฮั่นมองเซียวเสาแล้วก็ถอนหายใจ
แล้วตัวเจ้าเล่า ตอนนี้กำลังคิดทำการสิ่งใดอยู่ ข้าเพียงแค่ต้องการให้แน่ใจในเรื่องหนึ่งก่อน
แววตาของเซียวเสาทอประกายออกมาอุทกภัยครั้งใหญ่เช่นนี้ที่พังพินาศไปมิได้มีเพียงแค่เขื่อนกั้นน้ำ ยังเกี่ยวพันถึงความสงบร่มเย็นและอำนาจของราชสำนักต้าจินที่มีมานานหลายสิบปีอีกด้วยเมืองหลวงในยามนี้วุ่นวายนักโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวพันกับตระกูลอำมาตย์หลี่ต่างพากันหวาดหวั่นถึงภัยคุกคามซึ่งอาจจะคืบคลานมาหาตนสภาพของตระกูลอำมาตย์ที่เคยรุ่งโรจน์ในอดีต บัดนี้กลับฟ่อนเฟะเน่าเละหากใครเข้าไปเกี่ยวข้องย่อมต้องแปดเปื้อนไปด้วยแม้ว่าการที่กัวเหลียงฮั่นแอบโยกย้ายกำลังทหารโดยพลการ จะถือว่าละเมิดต่อกฎหมายบ้านเมืองทว่าชีวิตของชาวประชาก็มีความสำคัญเทียมฟ้าเหตุการณ์นี้ย่อมต้องวิเคราะห์กันอย่างถี่ถ้วนรอบด้านตอนนี้ราชสำนักก็ไม่มีทีท่าว่าจะลงโทษเขาแม้แต่น้อยนั่นย่อมแสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าฮ่องเต้พิจารณาคุณงามความดีเหนือกว่าโทษทัณฑ์ที่จะได้รับมากนัก เจียงซิ่นจือเป็นรองแม่ทัพที่อายุยังน้อยความชอบในครั้งนี้จึงยิ่งเพิ่มสง่าราศีและอำนาจบารมีให้กับเขาคนภายนอกที่เฝ้าจับตาดูต่างก็คาดเดาได้ว่าอนาคตของเจียงซิ่นจือจะต้องก้าวหน้าสดใสคิดไม่ถึงว่าตระกูลเจียงแต่ละรุ่นนั้นเป็นขุนนางฝ่ายบุ๋นทว่าเจียงซิ่นจือกลับเป็นคนแรกของตระกูลที่โดดเด่นฝ่ายบู๊สำหรับเจียงเฉียนกับเซี่ยเหยียนแล้วเรื่องนี้ไม่แน่ว่าจะเป็นการดีส่วนเจียงเชาและเจียงซู่ซู่นั้นหลายวันมานี้ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องไม่เยื้องย่างออกมาแม้แต่ก้าวเดียวตรงกันข้ามกับฮูหยินชราที่สุดแสนดีใจเป็นหนักหนานางเรียกเจียงซิ่นจือมาพูดคุยอยู่เป็นนานหากเทียบกับความสนิทสนมที่นางพยายามแสดงออกแล้วเจียงซิ่นจือกลับโต้ตอบไปอย่างเปี่ยมมารยาทกิริยาท่าทางคล้ายดั่งคุยกับคนแปลกหน้าคำพูดคำจาก็ช่างเกรงอกเกรงใจเหมือนว่าคุยกับคนนอกตระกูล ฮูหยินชราเองก็มองออกถึงท่าทีของเจียงซิ่นจือสีหน้าจึงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปไม่กล้าแสดงอาการดีอกดีใจอีกในจวนอำมาตย์หลี่ทุกชีวิตถูกทหารจับตัวไปคุมขังยังคุกหลวงมีเพียงคุณชายรองตระกูลหลี่ที่หลบหนีอาญาแผ่นดินไปได้ตอนนี้เหล่าทหารกำลังติดประกาศจับไปทั่วแคว้นทว่ากลับไม่เห็นแม้แต่เงา ณ ตรอกเล็กแห่งหนึ่ง ซึ่งเสื่อมโทรมที่สุดในเมืองหลวง มีโรงเตี๊ยมเก่าคร่ำคร่าแห่งหนึ่งทรุดโทรมเสียจนอาจจะพังครืนได้ตลอดเวลา สายฝนที่ตกหนักทำให้หลังคาโรงเตี๊ยมพลิกเปิดไปกว่าครึ่ง เมื่อเห็นบุรุษชุดเทาผู้หนึ่งเดินเข้ามา เถ้าแก่ของโรงเตี๊ยมก็รีบเข้าไปต้อนรับแล้วเชื้อเชิญ
นายท่านจะพักแรมหรือรับประทานอาหารดีขอรับ ขอห้องพักหนึ่งห้อง
ชายชุดเทาส่งเงินให้แล้วสั่ง
จัดอาหารขึ้นไปที่ห้องด้วย
เข้ามาในห้องพัก บุรุษชุดเทาก็ปิดประตูลงกลอนก่อนจะถอดเสื้อผ้าเทาตัวนอกออก เผยให้เห็นใบหน้าคมสันที่กำลังโกรธเกรี้ยว คนผู้นี้ก็คือหลี่อาน แต่ไหนแต่ไรมาหลี่อานฉลาดหลักแหลมและหยิ่งทรนงในความสามารถของตนยิ่งนัก ทว่าตอนนี้กลับตกอับกลายเป็นสุนัขไร้บ้านที่ต้องพเนจรเร่ร่อนหลบหนีการจับกุมของราชสำนัก หลายวันที่ผ่านมาเขาครุ่นคิดใคร่ครวญอยู่หลายรอบ ในที่สุดก็มั่นใจว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของเจียงหร่วนไม่ผิดแน่ หลังจากเจียงหร่วนตัดแท่งหยกของหลี่หยาง นางก็เดินแผนการทีละขั้นทีละตอนเพื่อจัดการกับตระกูลหลี่ ทำให้ตระกูลอำมาตย์ของเขาต้องตกอับถึงเพียงนี้ หลี่อานจะยอมจำนนได้หรือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวที่แพร่สะพัดออกไปในหมู่บ้านร้านตลาด ลือกันว่าฮ่องเต้เห็นจวนอำมาตย์หลี่มีสมบัติมากมาย มากเสียยิ่งกว่าสมบัติในท้องพระคลังหลวงเสียอีก ทำให้ฝ่าบาทกริ้วยิ่งนัก ตอนนี้ในใจคงนึกอยากจะกำจัดด้วยความริษยา คาดว่าอีกไม่นานคงต้องสั่งตัดหัวลูกหลานตระกูลหลี่จนสูญสิ้นเป็นแน่ ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ